สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ Fishing for Fun เดี๋ยวจะมารีวิวคันตัวใหม่ของค่ายฟินฟ็อกคันตีเหยื่อปลอม Tank of Finfrog นะครับ เป็นคันที่อยู่ด้านหลังเรานี่นะครับ ว่า จะเป็นยังไงบ้างแล้วจะมีอะไรดียังไง เดี๋ยว เชิญชมครับ มาด้วยซองคันกันน้ำอย่างดีสีดำนะครับ คลิปเขียว แล้วก็ที่ซองสกรีนว่า Tank of Finfrog นะครับ รหัส ที เอฟ C หมายถึง C นี่หมายถึงตัว Cast Bait Casting นะครับ Bait แล้วก็ถ้าเกิดขีด S เป็น Spinning ความยาว หก แปด หนึ่ง หก ฟุต แปด นิ้วครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง weight ทั้ง bait ทั้ง spin มี แปดสิบเจ็ด แล้วก็ สิบ ยี่สิบ เป็นท่อนเดียวอย่างเดียว สอง ท่อนไม่มี มี สอง weight เท่านั้นครับผม Tank of Finfrog นะครับ ผลิตทั้ง spin ทั้ง bait มีแค่ท่อนเดียวอย่างเดียวไม่มี สอง ท่อน และมีแค่ สอง weight นั่นคือ แปดสิบเจ็ด และ สิบ ยี่สิบ ครับ ราคาเพียงคันละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้น โอเคครับ มาเลย มาเริ่มเปิดคันกันเลยครับ นี่ครับ ตรงหัวคันสองคันก็จะมีคำว่าฟินฟ็อกก็จะเป็นแบบตีนตุ๊กแก ครับ เปิดมาแล้วชอบอ่าที่ตูดคันจะมีคำว่าฟินอยู่เป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับ ด้ามจะเป็นด้ามยาง อี วี เอ ที่โคนคันจะเป็นลาย X-Cross นะครับ ลายคาร์บอน เขียนคำว่า ฟินฟ็อกไทยแลนด์ อ่า ด้ามเป็นทรงพุดเดิ้ลนะครับ ของใหม่จะพัน resist มาให้ ด้วยพลาสติก wrap นะครับ อย่างดี แกะให้ดูเลยไอ้ resist นะครับ resist ก็จะมีคำว่า ฟินฟ็อกเป็นตัวหนังสือสีทองนะครับผม
Wow.
แล้วก็มาฟินฟ็อกตรง resist ตรงด้ามหมุนนะครับ แล้วก็มาที่โคนคันเลยครับ จะมีคำว่าฟินอีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อนคำว่า Tank of Finfrog เป็นลายพรางนะครับ เลื่อนมา โอเค จะมีคำว่า The Hardcore Special Load ตัวนี้น่าจะหมายความว่า เป็นคันสายลุย สายงัด นะครับ สายบ้าพลังนะครับ ตัวนี้ทำมาคำว่า The Hardcore Special Road นะครับ กลับมาด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีรหัสของคันนะครับ ที เอฟ ซี หมายความว่า C นี่คือ Cast นะครับ Bait Casting คัน bait นั่นเองความยาว หกฟุตแปด แล้วก็จะมีระบุ weight บอกไว้นะครับ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ถ้าเป็น สิบ ยี่สิบ ก็จะเป็น สิบ ยี่สิบ อ่าฮะ จะเป็น ด้ายสีเขียวแต่งมาให้เป็นสีเขียวดำนะครับ ไล่มา ไกด์ตัวที่หนึ่งชื่ออ่าไกด์ตัวที่หนึ่ง จะมีป้าย ฟินฟ็อกนี่ดูตัวนี้นะครับ ป้ายให้เลยตัวนี้สามารถเก็บสะสมได้นะครับผม อ่าไม่ควรทิ้งเลย เก็บสะสมเป็นคอลเลกชันได้สวยงาม นะครับ โอเคแล้วมาไกด์ไกด์ตัวที่สอง อ่า สามนะครับตัวที่สามแล้วตัวที่สามจะไม่ใช่สามขาอาจจะเป็นสองขาแล้วนะครับหนึ่ง สองเป็นสามขา ตัวที่สามจะเป็นสองขาแล้วครับตัวที่สองเป็นต้นตัวที่สามเป็นต้นไปสี่ครับตัวนี้ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าครับ ตัวที่หก มาตัวที่เจ็ดครับ ตัวที่แปด ตัวที่ เก้าครับ รวมทิปท็อปด้วยทั้งหมดรวมทั้งหมด สิบตัว ครับผม โอเคครับเดี๋ยวต่อไปมาดูเรื่องน้ำหนักของคันกันบ้างว่า คันสิบ ยี่สิบกับแปดสิบเจ็ดจะน้ำหนักเท่ากันไหมแต่ความรู้สึกแรกของผมเนี่ยที่สัมผัสเลยก็คือ weight สิบ ยี่สิบจะมีน้ำหนักเหมือนจะหนักกว่าแปดสิบเจ็ดนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูว่า sense ของผมจะถูกต้องไหมเดี๋ยวมาลองชั่งดูก่อนนะครับเริ่มจาก weight แปดสิบเจ็ดก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องชั่งดิจิตอล นะครับมาชั่ง โอเค น้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะครับมาดูก่อนอันนี้แปดสิบเจ็ดนะครับ โอเคลองดู อ่า คัน weight แปดสิบเจ็ดนะครับน้ำหนักคันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ต่อไปเป็น weight สิบ ยี่สิบนะครับดูว่า หนักกี่กรัมกันหนอ โอเคนี่เป็นสิบ ยี่สิบนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะโอเคจะได้ไม่โดนนิ้ว โอเคครับส่วนสิบ ยี่สิบหนักคันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับสรุปก็คือ คันสิบ ยี่สิบ จะมีน้ำหนักมากกว่าคันแปดสิบเจ็ดอยู่ประมาณยี่สิบกรัมนั่นเองต่อไปนะครับเป็นการทดสอบ action ของคัน Tank of Finfrog นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับนี่ไม่ใช่เป็นการทดสอบยกน้ำหนักนะครับแต่เป็นการทดสอบให้เห็น action ของคันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากคัน weight แปดสิบเจ็ดเลยนะครับว่า action จะเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะยกขวดน้ำให้ดู โอเค ดูนะครับอ่าขวดน้ำก็ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับขวดนี้โอเค แอคของแปดสิบเจ็ดก็จะลงคันประมาณนี้ครับ นะ โอเค ครับผมก็ ต่อไปก็จะเป็น weight สิบ ยี่สิบครับก็จะยกให้ดูเลยน้ำหนักเท่ากันหนึ่งกิโลครึ่งนะครับดูแอคนะครับให้ดูแอคนะครับแอคของสิบ ยี่สิบ อ่า มันก็จะตึงๆกว่าแปดสิบเจ็ดครับผม อ่าครับผม ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวของเราหวังอย่างยิ่งเลยครับว่าจะเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะคนที่กำลังตัดสินใจกำลังหาคันตีเหยื่อปลอมดีๆสักคันนะครับในราคาหนึ่งเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคาถูกมากๆนะครับหรือว่าคนที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะคันฟินฟ็อกรุ่น Tank of Finfrog เนี่ยดีไหมรีวิวของเราจะเป็นง่ายต่อการตัดสินใจ ครับสำหรับการรีวิวครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนั้นรบกวนติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ